ครับวันนี้ที่ร้านก็มีอีเวนต์เล็กๆ,ๆน้อยๆนะครับมีกมารเตาบ้องโชว์เ<ล>ข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน น,นะครับป้องอันนี้ก็เป็นพวกเดบผลิตภัณฑ์ของที่ร้านนะครับ ก็เป็นพวกพนักงานของเรารมีบอสสาวครับอันนี้บอสครับมาดูโซนที่เป่าแก้วนะครับโอ้โทำมาตั้งนานนะครับ เกิดอักเส์นะครับมันแตกบ้องที่เขาเป่ามันแตกเมื่อกี้เนะี้ยเขาเมื่อกี้เขามองหาไม่รู้หาหบอบ <Fly> อันนี้ก็เป็นมือต้น,ตนของโลกนะครับ เดี๋ยวต่อไปขึ้นไปดูชั้นสองนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นโซนพิซซ่าของกินเล่น

ครับดูอีกนึงนะครับโอเคครับเท่านี้ก่อนนะครับ